ปีดี
ฮะ
หยุด หยุดหยุดหยุด หลักอันเนี้ยที่สอดไปเส้นทับๆใช่ไหม ลูบให้มันกลมเห็นไหมลูบไปลูบมาใช่ไหม
อันนี้มันรู้สึกเหมือน
เนี่ยเราใช้หลักที่ครูสอนให้ลูบไปลูบมาได้ไหม
เดี๋ยวจะลบให้
เนี่ยเห็นไหมไม่ใช้ยางลบลูบไปลูบมากลมไหม
กลม
ปีดีครูลืมสอนอย่างหนึ่ง เวลาลากเส้นน่ะ เนี่ยลูบไปลูบมาลูบเบาๆไหนลองลูบดิลูบเบาๆลูบเบาๆลูบไปลูบมาเบาๆดิ เอาให้ถนัด เวลาลูบอ่ะเหมือนลูบหัวแมวดูนี่ดูอารมณ์ เรารักแมวรักหมาไหม เราก็ลูบเส้นเหมือนกันเหมือนหมาเหมือนแมวลูบให้ความรักมัน ถ้าเกิดเราขยี้เราขยี้อย่างเงี้ย เราขยี้อย่างนี้เลย หมาแมวตายไหมมันร้องใช่ไหมเราก็ให้ความรักค่อยๆลูบค่อยๆลูบค่อยๆลูบโอเคไหม
ใช่
ดูดิมันจะกลมไหม
ลบได้ไหมเนี่ยมันน่าจะเข้มมาก
ได้ค่ะได้ค่ะ ครูเรามาอ่านปีดีจากการลูบ อันเนี้ยครูให้หมุนกระดาษได้นะถ้าเกิดไม่ถนัดจุดหมุนไม่พอใช่ไหมให้หมุนกระดาษได้ แต่ถ้าเกิดเราวาดใหญ่เท่าบ้านอย่างเงี้ย เราสามารถหมุนบ้านได้ไหม หลักๆครั้งเนี้ยให้หมุนกระดาษ แต่ครั้งหลังไม่ให้หมุนแล้วนะเพราะว่าฝึกเวลาเราวาดรูปใหญ่ใหญ่กว่าตัวเองไงเราหมุนกระดาษไม่ได้โอเคไหม ครั้งเนี้ยถ้าเกิดปีดีไม่ถนัดปีดีหมุนกระดาษได้ครูให้ครั้งนี้นะเพราะเรายังเด็กอยู่ แต่ถ้าไปวาดวัดวาดโบสถ์เราไม่สามารถเราสามารถกลับบ้านได้ไหมกลับบ้านกลับหัวได้ไหม เอาวัดกลับหัวได้ไหมน่ะไม่ได้ที่เราฝึกไม่ให้หมุนกระดาษก็เพราะอย่างนี้แหละแต่ครั้งนี้ครูให้นะ ใช้หลักลูบไป ลูบเหมือนลูบหัวอะไร
แมว
ให้ความรักมันไหม ถ้าลูบอย่างนี้แมวตายไหม แมวตายหมาตายคิดอย่างนี้ด้วยให้ความรักกับเส้นเส้นทุกเส้นมีชีวิตนะดีๆ สวยขึ้นนุ่มนุ่มรู้สึกนุ่มขึ้นไหม นี่ยังไม่นุ่มเลยยังไม่นุ่มเลย ดูดีรูปเลย รูปให้นุ่มให้ความรักของเส้นรูปไปรูปมา เหมือนเราเลี้ยงแมวเลี้ยงหมาโอเคค่ะ ดีฮะ ให้ความรักมันนี่รู้สึกเบี้ยวไหมเบี้ยวก็ลูบไป วิเคราะห์เองเลยรู้จักวิเคราะห์ความงามด้วยปีดี ตอนนี้ถึงแบบฝึกที่2แล้วครับ โครงสร้างไง <laughs> เดี๋ยวโครงสร้างคล่องแล้วก็จะไปแรงเงากัน ครับอยู่ส่วนหาเก้าเหรียญข้าวหอมครับมาเรียนที่บ้านนะกินข้าวที่บ้านครับ คุณแม่ปีดีติดคุณแม่ปีดีไปด้วย <laughs> โอเค เอาละครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างปีดีกัน 2 นิ้ว <laughs> เฮ้ยคุณไม่กลัวแล้วรีบทำให้เสร็จ หยุด